กา
สบายดีเด้อวัดสุขุทุกคนพี่นะพี่นะพี่พี่พี่มันเล่นมันเล่นเล่นเล่นเอ้าจะไปสบายดีค่ะ สบายดีป้าลุงเด้อ อ่า โอ้ยโอ้ยลูกสาวข่อยเฮ็ดอะ คืองามเถอะลูกมา ใช่ใช่ใช่ หมาเจ้าบ่นี่ จะไปดึงคอนฉันกลัวน่ะ ผู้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 ตัวแม่บ่นั่นน่ะ เป็นแต่แพงแท้อะหมาน้อยนี่ อ่า ฮะเป็นเพื่อนวิวเลย เป็นเพื่อนน้องวิวเลย เพื่อนเจ้าบ่ลูกนี่ สบายดีก่อนไผอ้าเจ้าทาครีมยังนี่เขาฮอดโกนหูนี่นะ บ่แม่นลักทาครีมแม่ใบบ่นี่เบิ่งฮะ <laughs> เบิ่งแน่เบิ่งแน่หมามันเล่นตามหลังเจ้านะ เบิ่งแน่มันเล่นกล้องนะวิว แต่แพงแท้มึงแน่ หมาน้อยนี่
ตัวแรกไม่อ้วนนะ
เพื่อสิออกได้ที่เฮ้ยตัวได้ตัวได้ให้แม่อ้วนนี่ ใช้สีดำนะ ใช้ คือบ่เห็น ตัวได้สีดำนะมาบอกแม่แน่ บิวตัวได้สีดำนะ ฮะ ตัวได้สีดำนะ ไม่ได้แม่จับใส่กระสอบบ่ได้นี่ ตกลงให้ตัวใดวะเบิ่งสิจับใส่กระสอบก่อน นี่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 มันมาแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว แม่จับใส่กระสอบเบิดเด้อ บิว จับใส่กระสอบเบิดเด้อนี่ ฮะ ให้บ่ ให้เสย เอาเบิดได้ เอาเบิดได้ อะไรนะ เอาเด้อ เอามานะไม่ใช่
เอาตัวได้ให้อ่ะ
เอาตัวได้ให้มาจับให้
น้อย
ใช้ดำนิดหน่อยนะ
โอเคน้อยหนึ่ง
ใส่ อยู่ใส่คือบ่เห็น น้อยหนึ่ง อยู่ใส่น้อยหนึ่งคือบ่เห็น ตัวนี้เหรอ ตัวนี้วะ ตัวนี้วะ ตัวนี้วะองค์แนวนี่นี่เกาะขาแม่อะไรนี่ โอ้สะบุญไปเลย เอ้ย เอ้ยวายวายเห็นป่ะ วายก็เป็นตะแพงแท้นี่ แต่วายกัดขาหอย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย โอ้ มาหน่อย อุ้ยวางกัดแข้งกัดแข้ง อืม บ่แม่นอย่างไรเขียวเขียวขี่รถจักรเลยนี่ มาหน่อยเป็นตะแพง โอ้ มีจักตัววะนี่ นี่ตัวดำๆนี่เพิ่นว่าอ้าวิวตัวดำๆนี่งามหางาม เจ้าคือว่าให้แม่ตัวดำนี่ วิว ว่าวน้ำน้องวิวว่าวน้ำมานี่ เพิ่นว่าให้ไม่อ้วนตัวดำเพิ่นว่า ว้าย บอกอันน้องวิวว่าตัวดำๆนี่ให้ไม่อ้วนว่ะ ผู้ ตัวน่ะเพิ่นน่ะ ว้าย
เอาตัวไม้อะไรกัน
ตัวดำๆนี่ให้ไม่อ้วนว่ะน้องวิวว่ะ
ได้เอาตัวไม้ มันจะมันจะขี้เข่าไปนั่งท้องไง
บอก
เราจะป้อนเข่า
ตัว ตัวนี้คือจ้อยกูโมตัวนี้ตัวเมียป่ะนี่
จักตัวแม่จักตัวตึกไปเลยเบิ่ง
โอ้ตัวเมียนี่ ตัวน้อยนี่ตัวตัวเมียเลยตัวเมียคือกัน
แล่นไปไปเลย
มีจักโตตู้สี่โตป่ะนี่
สี่ตัวแล้ว
โอ้ตัวทอกสองตัวแม่สอง เอาตัวดำนี่มันคือย่านแท้
ตักอย่าง
เออมันเห็ดกระจอดกระแจะแท้ตัวดำนี่เบิ่ง โอ้ตัวดำนี่กับตัวเมีย ตัวผู้ตัวเดียว ขึ้นเด้อ ตีจักบาทได้ป่ะ
นี่คือตัวเดียวได้เดียวนี่เขานะ
อืม เอาว่าลุงบุญ เอาว่ามานี่ <laughs> ถ้าถ้าเพิ่นบ่มีลูกนี่เพิ่นเอาอยู่ได้นี่ เพิ่นมีลูกแล้วเพิ่นได้บ่เอาฮอดมาเดี๋ยวนี้ มาก็ขี้ไล่ลงขี้ไล่ลงได้เดี๋ยวนี้นะ ไปได้ อุ้ยอุ้ย วิว ใช่ว่าหายไม่อ้วนสีดำอุ้ยป้าดีเอาพอแห้ง
นี่นะ
งามอยู่นี่ โอ้ ไปโอ้เมาเลยลูกไปดึงหางมันมันก็เจ็บแหละเนาะ ใช่ใช่ให้ลุงบุญตัวได้นะ ให้ลุงบุญตัวได้ ให้ลุงบุญตัวได้ ตัวได้ให้ลุงบุญนะ
ยึดใจนี่สิบอก
โอ้ไปให้ลุงบุญไว้ตัวได้ตัวได้ให้ลุงบุญ เออไปให้ไปให้ลุงบุญไว้ ให้ลุงบุญเด้อ ตัวนี้ว่าให้ลุงบุญนะ
ไหน มา ตัวเทิกบ่นี่
ตัวเมียตัวเทิกตัวน้ำมันตัวเทิกตัวเดียวไง ตัวเมียนะ
ตัวเบล ให้ลุงบ่
ตัวได้ให้ลุงบุญลูก
ให้ลุงบ่
ตัวนี้ ให้ไม่อ้วนกับตัวนี้ให้ลุงบุญกับตัวนี้ <laughs>
ไปไป
ไอ้ปลาดีเอาเพื่อแห้งสีดำยังชีวาเอาให้ไม่อ้วน
เนาะ ว่านะอยู่นะ
<laughs> ว่าน้อยกำลังกุตะเพง สั่งท่านผู้ใหญ่เลยใครอยู่เนาะ เอาไปดึงหางมันฉันก็ดุนะโอ้เมา บางแน่พอจับนะ จับหิวหางแล้ว เอาตัวนี้แหละแม่ตัวนี้มันอ้วนนี่วิว เอามาขี่รถเลย
หากินด้วย
เออหมาขี่รถ <laughs> มันตกรถเนี่ยหมาขี่รถนะ
ขี่รถบ่
หมาขี่รถหมาขี่รถ เอ้ย ว่าดอกน้องวิวกะ เฮ็ดบาปมา ต้องขี้แตกนะคะลูกบางแง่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 มันย่านน้ำจนสั้นนะฮะ มันย่านจนสั้นนะฮะ
ตายแล้ว
อุ้ย
แม่น้องเมื่อได้นี่
เอาขี้อุ้ยบางแง่เอาขี้สารพัดบางแง่
มือป้าอะไรอยากกินข้าวอะไรนี่ มือป้าอะไรอยากกินข้าวอะไร
แต่แต่ตัวโตตัวนี้
เว้าเกี้ยงแน่มาบ่ฮู้เรื่องนะ เว้าชัดๆแน่มาบ่ฮู้เรื่องนะ
ลมลมแบบเจ๊
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ถ้ามาจับนะ
ลบตัวแล้วมันบ่ลง
หิวหูหิวหาง
เห็นไหมน่ะ
เขาเหี่ยออกเลย
อยากพี่ตัวนี้
เอาเจ้าสิขึ้นแท่นมาบัดนี้
แม่น้องสิเมื่อนี่นี่น้องยังนอนนี่
ไปบอกพ่อตู้ผู้
ได้บ่ได้บ่
มันมันซบจนสิเนาะ
แม่ตู้พี่ตู้ เพิ่นสิขึ้นแท่นมา
เอ้าเป็นไปยังน่ะ
เบิ่งเพิ่นว่าโตเพิ่นน้อยอะเนาะสิขึ้นนั่งตะกร้านะ
มันบ่คือเก่าเลยป่ะนี่
แม่ไอ้คนรอด
อืมคือเก่าอ่ะ
บ่คือเก่าแล้ว ระวังตะกร้าหักเด้อ งามบ่นี่นะ งามบ่นี่อาหารหันหน้ามาดูถ่ายรูปให้นี่ หันหน้ามาหันหน้ามาถ่ายรูปให้นี่หนึ่งสองสามยกโป๊ะ
โป้โป้
แม่แต่ชื่อบอกอยู่ หน้าผ้าเพิ่นมาอยู่
มันบ่ใช่น่ะ
ใช่นะ
เอ้าเจือจึก
เจนจึก
น้าสาวอ่ะน้าสาวเป็นคนตั้งจืดจึก
อย่างบ่ถ่ายดอก บ่ต้องปิดดอก คนขี้ได้นี่สิไปถ่ายหยัง หัวยองๆนี่
เรียกกิสวันว่าภาษา
กระตา กระตา
นั่งบ้าน
ตุ๊ตุ๊
นั่งกระตาเนี่ยก้นคน ใช้เบิ่งแขวนะคือเป็นแขวกิ้วใช่นะเบิ่งฮะ
เปลี่ยนกันเอา
แขวกิ้วแขวกิ้วเบิ่งเนี่ยมาน้อยกัดตีนพอโต้ดาวิว
ใส่เลย
มาหน่อย
ห้องเอา
โอ้ยได้ลง
มีตัวนี้แต่ผู้เดียวเลยดิ
ได้เลย
ห้องเพิ่นอยู่บางทีกะ พี่กะบ่มีพายุก็ไปผากให้น้ำเพิ่นได้
เอ้า เอ้าไปทำไล่ใช่มาบัดนี้
เห็นไหมไปลงมาแล้ว มันดื้อเลยตัวนี้
มันมากัดตีน
โอ้โอ้โอ้
มันดื้อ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 
ตอนนั้นกินนั่นมันบ่ทายเพราะกินนี่มันเจ็บท้อง
มันดื้อมันดื้อมันดื้อ
เพิ่นคำ อ้าเห็ดเห็ดอัดปากเลย คำมานี่ ไปลักท่าคีบแม่จนหนางอกกันต้นอยู่ ไปเอาก็
ใส่เรา
ไปเอาเด้อ
แบบหมุนเวียน
ไปเอาเด้อมันจังไม่ได้หยอกกัน
เอาหน่อยนึง
ไม่เอาหน่อยนึง
ให้เอาน้อยหนึ่งเอาตัวหนึ่งนะ
อืม
เอาสองโต๊ะมันจังมีคู่ สองโต๊ะ ให้สองบ่
เอาหน่อย
จังมีคู่เนาะ แม่นบ่ให้บ่ ให้ลงบุญบ่
กันบ่
ไผทาลิปสติกให้อีหล่ะ ไผทาลิปสติกให้นี่
เมื่อป้าไม่อ้วนรอดป้าที่ได้ไม่อ้วนเริ่มไปแล้ว
ไปไป
ไปไปไปเมื่อไปเมื่อนะไม่อ้วนไป
นั่นเจ้านี่มาเอาแล้วก็ยัดเข้ากระเป๋าเลยเนาะ
มานะไม่อ้วนเนาะ
สิบพันสิบพันหนึ่งกระป๋อง
ลงเอามาลงเห็นเลยเนี่ย
เก้าสิบเก้าอยู่
จะมากันมา
มึงชิลงอะไรเลย
กินของดูขนาดเลย
ลุงบุญซื้อมือเกลือมา
กระดาษที่เราเมื่อเกลือมา
เกือบให้ไอ้เกือบใบบ่
บ่คือซื้อ
เออ
เฮ้ย
เอาไหม
มันเละเกือบนี่เนาะ
เอามึงมีอะไรกิน
เอาอีกกล่องหนึง
กัน กันลงไปซื้อได้
แสนหนึ่งบ่เอาอีกบ่เอากล่องหนึงบ่เป็นแสนหนึ่งดิ ก็ต้องทอนแบบโอเค
สิบตีมีตู้เห็นยัง
เปิดภาคสิเกงแล้วไหม
โอ้มากินแกงมาไหมได้
มันจะมาบ่
กองมัน
จะมาบ่ติไปเริ่มเมื่อแล้ววิวเมื่อก่อนเด้อบายบายก่อน
โอ้ยมาบายเออ
บายบายเมื่อก่อนเด้อ
ลงลงลงบายบายกับบายบายพุ่นละ
พูดน้องวาสนาเมื่อแล้วไปบายบายน้องวาสนาก่อน
หอมแก้มน้องกันไป
ไป
น้องก็น้องสีเมื่อไปหอมแก้มน้องกัน ไปเดี๋ยวลงบ่เป็นธรรมดา
บ่บ่ไปหอมน้องบ่น้องสิเมื่อเลยนะฮะ ไป ป้าป้าจ้อยสิเอาอัน ป้าจ้อยสิเอาขึ้นรถเลย
หนึ่งสองสาม
มันรุดเนี่ยได้อันนี้นะ
เอาละพักละพัก
มันรุดเนี่ยได้นะ บ่นั่นนะ
แพงบ่น้องเด้อแพงบ่อยากได้บ่ อ๋อเยี่ยมให้อีก
บ่นั่งบ่นั่ง
ลูก
เอาขากล้องไปเถอะ
ป้าเอามาให้กินนี่
เออ
ไปไป
เบิ่งแม่ทาครีมก็เต็มโกนหูนึงผู้ผู้เห็นว่าแม่เพิ่นขายครีมก็ได้ เอ้ย อ้า ไปเลยสบายดี
โอ้ยสบายดี
เจ้าจ้างให้ข่อยเมื่อบ่
แม่
เก้าบาทผัดเพิ่นเราจ้างเก้าบาทเพิ่นหมู่จ้างตั้งแปดร้อย <laughs> ไปเลยเด้อบ๊ายบาย เอ้ยขึ้นรถฮะ ปันกันบ่ดิเก้าบาทก็ให้ปันกันวันนี้โอ้ย บักแน่
ไป น้องจูนเลย
นี่นะต้นอันนี้แหละปลาบัวเพิ่นอยากได้
มาที่ชื่อมาอยู่ได้ ชื่อ
โอ้จะจะไปปลูกที่ได
ปลูกหนาเรื่อง
ปลูกแค่วันนั้นนี่คนใจของน้ำ
ต้นหนึ่งดิ
ต้นนึง
หลายหลายต้นก็บ่ได้ นี่นะกกมะกลิ้งปิง
ไปแล้วอันเอานั่นเลยเอา เตียงนะไปตั้ง
ต้องบ่นี่ เสื้อผ้าข่อยหลายมือแล้วนี่
โอ้ย
นะ
บ่แห้ง
พร้อมกัน
จนเน่า
มันเหม็นเนาะมันเหม็นชุ่งเนาะ
เหม็น
มันบ่ได้แดดนี่ ผัดเสื้อผ้าเขาซักมือมันผัดน้ำมันนั่นเนาะ
เนี่ย เสื้อผ้าลูกข่อยจะมันแหลกนี่หอมเล็กหน่อยเนาะ
อืม
หาเงินชื่อ
เครื่องซักผ้า
เดือนหน้า
ถามเลยได้เมื่อกี้นี่ลุงบุญเลย
เท่าไรเท่าไร
เป็นเงินกีบนั่นแปดล้านปลายแปดล้านสามแสนแปดสิบห้าพัน
มันรุ่นน้อยเนาะ
นิดหน่อย
สิบสิบสามโล
ต้องสิบหกโลพุ่น
มันต้องเอาทางปั้นผ้าห่มไล่พวกพุทธ
สิบ สิบสามโลกับปั้นได้หกฟุต
สิบหกโลเลยมันจะไม่ละ
สิบหกโลกับหมื่นหกเนาะ
อืม
โลละพันเลย
เดือนหน้า
กันหนาจักปีหน้าแล้ว บอกมาเลยแหละ
อืม
ขอบใจเจ้าโคมนี่แหละ
ถ้าสิเอาเดือนหน้า
อะไร
<laughs> สิถาซักน้ำดอกผ้าห่มเปลี่ยนเลยยังไม่ได้ซัก
ข่อยซักตั้งแต่ข่อยเจ็บเอวผู้อ้วนเลย
แต่แอน เวลานั่นมันเมื่อยเวลายกขนาด
ข่อยซักตั้งแต่หนูว่าข่อยเจ็บเอวตั้งแต่ชุบเจ้าปาดแหว่ผู้
อืม
ไม่ซักเลย
โอ้ยตรงกันละ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังเฮ้ย ยังเฮ้ยนะเฮ้ย
คีโออะ
หืม จริงมาลูก
คีโอ นะ
ไม่ขี้
อืม
ขี้เอะเอะเอะ
เป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้วหน้าฝนมันก็เป็นจังซี่แหละทางมันเนาะ
อยู่บ้านไหนก็เป็น
แม่นบ่ได้ว่าเป็นแต่บ้านเฮาบ้านใดก็เป็น
ไอ้ ไอ้เขากินเหล้าพูดไปงาม
อืม รถเราแก่จัง
จะขี้เกียจ
ก็บ่ได้ว่าไปสิ
กำแพงเรือนป้าปีนี่ก็สบายแล้ว
แม่น
ปลูกหยังก็ได้
บ่แสนบ่
โลด
บ่แสน
หมุนเผาอีชังกับบ่ยังต้นไม้ปลูกประหลับประหลากับบ่ยัง
มันนั่นน่ะเนาะมันมันมักขนาดใด
แล้วหัวมันยังหมุนเขาคือหัวเผยแพร่มาเลย บ่ได้เฮ็ดอยู่ อักรักมาได้สิได้ยัง บวมบุบเบบบุบเบบนั่นน่ะ
ฝนก็เป็นแบบนี้แหละเฮือนไผก็ได้ ดีขึ้น อ่า
เอ้ยอ่านเราขอจับชาเรากำลังเต้นอยู่นะ
เห็นป่ะสามชาป่ะ
เอ้ ยกำลังเต้น
ปากแก่อยู่นะสวัสดีไหมโอ้
อ่าโหน้องเซอร์
มาแต่สาย
พาน้องน้อยไปเป้า
สวัสดีเด้อ
เลย
ตลาดบ่
แม่น
เออ
เซอร์
ยังฝากนะปากแด่ปากรำอยู่ละใช่
ปาก
ไปบักดำเลย
ยังแด่
เจ็บปากเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ขายเบิดแล้วว่าผลไม้นะ
เออ
ขายเบิดบ่
ขายยังเบิด
ผลไม้เบิดบ่
เออเบิดแล้ว
เออ
เบิดแล้วโมเมนขายแจก
แจกดิเออแน่นั่นแหล้วแนวมันสิได้ไว
ว้ายรับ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 
ไม่
นี่เบิดไว้เลยนะสิเบิดไว้
<laughs> แม่นสิได้ไวไว
บอกว่านี่น้องนะ
เจ้าละบ่
เชอ
เนี่ยใช้ปากนะอีเห็นมาจ้อยพวกนี้
เออ ทาปากแหล่ปากดำอยู่น้องเชอ
ท้าปากเลยปากดำวานนี่ไห้บนมือวานนี่
เจ้าไปเด้อเจ้าไปเด้อ
โดย
เจ้าไปยังไงเด้อ
โอ้ยจะไปตลาดน้องอะไรยังไงไปตลาด ไปสามคนบ่
แม่นสี่คนทั้ง
สี่คนสี่คนสี่คนทั้งหมาน้อย
สี่สี่คนทั้งน้องน้อย
น้อย ไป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 
ไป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 
โดยโดย
บ๊ายบายเชอ
โดยโดยโด ยไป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 ้ไปเนี่ยมันน้ำลายไหลโจกอยู่
ไปแล วจ้า
<laughs> เจ็บปากตาดำ ตาดำเจ็บปาก ตาบดำก็เจ็บคือกันแหล้วตามันเป็น <laughs> เบิ่งหนทางต่อไป ทางงามเฮา
งาม
งามได้นี่ซ้ำคิวคักคือหยังนี่ ถ้ามันบ่ฮ้อนกับบ่คักคือกันเด้มันต้องฮ้อน
เฮือนงามไหมเฮือนบ่แสนเฮือนงามเด้อ
เดี๋ยวนะ
ยังกำแพงเสางามจังเนาะ
โอ้ สาวคักแท้ เรือนบ่แสน บ่ฮงแล้วคักเด้อ
งาม ไม่ตู้มาถามแล้วนั่นเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีน้ำเมื่อแล้วบ่หันมา
แฮะแฮะแฮะอยู่จักติ
ก้อยมาสิเมื่อเทื่อ
ว่าแต่ร้านละเอ๊ะเอ๊ะได้ไผได้ไปตู้แล้วหั่นแหละ แฮะแฮะแฮะเบิดมือแล้ว ไปตู้แล้ว น้อยหน่อยแฮะแฮะแฮะอย่างไร
นี่นะนี่นะนี่นะอย่างเงี้ย หมกลานกัน นี่นะเลย
แมน
มีความสุขไประยะหนึ่งกะ
ถึงสิ
อย่ามัน
เฒ่าก็เฒ่าเฮามักเฮาก็เอาเนาะโอ้ เฒ่าเฒ่าเฒ่าบ่มักก็บ่เอาได้
นี่รวยนักนะ มาดู รวยนักนะทองเลยสิ
ไม่ไฟดอกอยากได้ผัวเฒ่า เด็กน้อยก็บ่อยากได้อีก เฒ่าก็บ่เอาอีก
รู้เรื่อง
เฒ่าก็บ่เอาเด็กน้อยก็บ่เอา
มีรู้เรื่องอีกหน่อยอ่ะ สอนเพื่อนเฮาได้จังได
ทางเขาเอื้อนตัวนี้มันบวมนี่ บวมหัวหญ้านี่ บ่ต้องว่าหาว่าขี้ดินนั่นนั่นดอกหัวหญ้าก็บวม แนวฝนตกลิ้นเนาะอยู่ไสมันก็บวมเบิดหั่นแหละ
ตอนนี้เด้อ
ตอนนี้บ่บัดนี้
นั่น
อ้าวลุงบุญบ่เข้าซับ
ของหลายนึง เดี๋ยวแล้วก็
ออกได้บ่ หาสิออก
อันพุงหมักเล่นฟ้านี่ก็ได้
ปาดแล้ว
โอ้กระจอยมาเลย
แม่ทำหมักหมักลิ้นผ้าลิ้นสี่ทะเลอยู่
โอ้เมาแล้วจังหวะ ได้หมื่นเลย
ผมไม่จ้อยด้วย
ว้า คุณ หัวหญ้าได้นี่ ว้า เหยียบขี้ตมตั้มๆไปปัน วางพัดโอ้ยส่งเพิ่น อืม เฮ็ดได้ไดก็เอาลูกไว้ก่อนติ <laughs> เอาพาลูกก้อนกี่ทางเลย เนาะ เออ แม่นคักๆผู้เจือกเขาห้องน้ำเขาผู้ <laughs> เรามาส่งเมียเราด้วยนะ แดดได้กว่าเนาะมันนี่ โอ้ย มักลิ้นฟ้าจะตก ข่อยก็คือว่าอุ้มเอาอยู่ เฮียว่าติ ที่หลังถ้าบุมีถุงใหญ่เจ้าจะซื้อเขาเด้อ <laughs> มันลำบากหิว ต้องมีถุงใหญ่ใส่ อุ้ยห่าน เหยียบโปดใส่ขาไป โอ้ย เห็นแดด ทะเลิงแดด ต้องไปเอาดินจี้มาเอาดินจี้มาใส่หมองนี้อีก ย่างมาหลังถ้าเห็นหมักเล็บไหมก็เก็บเอาแล้ว <laughs> อันนี้เป็นเดินเพิ่นได้นี่บ่แม่นว่าหนทางได้นี่ ตกแรงกะเพิ่นกะรับผิดชอบแล้วนี่ เอาขี้ดินมาถมให้เพิ่น มันบ่แม่นหนทางเด้ มันเป็นดินเพิ่นเนาะ พูนหนทางอยู่พูน แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้อัน นั่นให้พ่อแม่พี่น้องเว้าอีกก่อน เดี๋ยว เอฟ ซี สิถามอีก พูด พี่ๆเนาะคือหนทางตัวนี้ หนทางลักก็คืออยู่นี่แต่ว่ายังเพิ่นยังบ่ได้ ยังบ่ได้เที่ยว มันต้องอยู่พี่ อันนี้คือเดินเพิ่น หนทางก็คือตัวนี้ตัวน้อยๆนี้ ทางลักก็คือตัวนี้ ฮะ แม่นต้องใส่ข้างนี้ละกะ เอาจกขุดลง ซับซับซับลงค่ะ ไม่นะมันสิคุ้งกัน อันนั้น คุ้งของรถเจ้าน่ะ พอมันเลิกเลย เขาก็เอาจกซับลง เอาดินจี้มาใส่แล้วก็จกซับลง แน่นแล้วมันเหยียบลงกี่ตม ฮะ โอ้ มีคนลากผ่าตากให้อีกนี่ <laughs> อ่านางเผาเขายังเพิ่นยังบ่มาเอาอยู่บ่ เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมา เอาเข่าเพื่อนชาวทอง เอาให้เพิ่นไปเบิดได้หนุ่งกับนกกระจาบกิน ไปเอารถไถใช้อยู่หน้าผู้ ค่ะ เออ มาจะบอก ทิศบ่ได้มาบ่
เขามาอยู่มาส่งเออมาแล้วคือออกไปนี่
บ่จะบอกไปหน้าจ้ะ
จะออกไปหน้าจะมาโหมกคนอยู่ไม่ได้คนออกไป
เพราะว่าวันวันเสาร์เนาะ
อืม
เพื่อวันนั้น เอาไปสีเลยบ่
เออมาว่าสิแกขึ้นไปได้
ไปเอารถอยู่ติ
อืมไม่รู้ ลงเลย
ไปก็ไปเจอป้าบัวอยู่พุ่นได้นี่ก็ได้ โอเคเอาพ่อแม่พี่น้องจะท่องกันจะได้ จบคลิปไปละวันนี้มาฮอดเพื่อนเลย คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสะท้องพี่เก้าเนาะ ไปแล้ว